เจ้าของห้องเนี่ยตั้งใจจะขึ้นไปบนห้องของตัวเองแหละค่ะแต่ว่าเวลาเข้าคอนโดเนี่ยมันก็ต้องมีคีย์การ์ด
อืม
แตะปุ๊บก็ต้องรอให้มันอ่านบัตรนิดนึงแล้วประตูมันถึงจะเปิดแต่เหมือนโมโห
ครับ อืม
มันอาจจะเปิดช้าหรือยังไงก็ไม่รู้เตะกระจกแตกเป็นรูเลยค่ะ กล้องวงจรปิดที่ใต้คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะย่านอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เห็นเลยว่านายสายชนเนี่ยกำลังจะเข้าประตูหอพักแล้วนี่ เตะประตูจนแตกเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยสแกนบัตรอ้าวมันก็ไม่เปิดแล้วสิ <laughs> ประตูมันแตกไปแล้วแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารดูภาพอีกมุมนึง
อ๋อ
กดเข้าไม่ได้เตะเลย
ว่าเตะแล้วค่อยไปสแกน
อ๋อ
หรือยังไงจริงๆมันต้องสแกนแล้วประตูมันเปิดค่ะแล้วก็เดินขึ้นที่พักข้างบนไปเลยผู้จัดการนิติบุคคลของคอนโดคุณจตุรพัฒน์เขาก็เลยไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.เมืองนนท์นะคะให้มาดูหน่อยดำเนินคดีกับนายสายชนชายรายนี้หน่อยเพราะว่าทำลายทรัพย์สินของคอนโดเสียงดังเพล้งเลย
อ๋อ อื้อฮือ
ลูกบ้านได้ยินกันเกือบหมดเลยค่ะทีนี้คนที่เขาไปแจ้งความเป็นผู้จัดการนิติบุคคลเขาก็พาไปดูนะคะว่ากระจกเนี่ยมันแตกเป็นรูเลยแล้วลูกบ้านรายอื่นๆน่ะที่เขาเดินตามต่อมาน่ะเขาก็งงเลยว่าเอ้ายังต้องสแกนอยู่ไหมหรือเดี๋ยวนี้มันเข้าทางนี้แล้วหรือว่ายังไงแล้วเขาก็ต้องมาแงะเอากระจกที่มันติดอยู่กับขอบประตูออกค่ะไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะบาดคนที่เดินผ่านไปผ่านมาทางผู้จัดการบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ยช่วยมาดำเนินการหน่อยเพราะว่าเหมือนลูกบ้านรายนี้เมาบ่อยพอเมาอ่ะแล้วก็กลับห้องพักมาทั้งแบบนั้นเลยบางทีก็โวยวายบ้างอะไรบ้างครั้งนี้ไม่รู้เมามาจากข้างนอกหรือเปล่าพอมาถึงอ่ะไม่ยอมสแกนบัตรเข้าตึกเตะประตูจนกระทั่งมันแตกแล้วก็เดินเข้าไปเฉยเลยลองฟังค่ะ
อืม
เดินเข้ามาแล้วน่าจะเมาค่ะเพราะเห็นเอาคีย์การ์ดแตะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนใช้เท้าอะเตะที่กระจกค่ะ
ลูกบ้านคนนี้ปกติแล้วอยู่พักอาศัยเป็นยังไงบ้างครับนิสัยส่วนตัว
ก็รู้สึกว่าจะก่อกวนหน่อยคนนี้
แล้วหลังก่อเหตุนี้เรามีการติดต่อเข้าไปไหมครับ
ไม่ได้ติดต่อค่ะเพราะเขาก่อเหตุแล้วเขาขึ้นไปบนแล้วเขาก็ออกไปนอกอาคารเลยค่ะ
ไม่มีการโทรหาหรือสอบถามทางนิติอะไรว่าจะรับผิดชอบ
ไม่มีการใช่ใช่ค่ะ
แล้วไม่ได้ติดต่อกลับมาที่นิติบุคคลเพื่อรับผิดชอบเลยนะตอนที่แจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าก็ต้องขออนุญาตกับทางอาคารนะคะขึ้นไป
ครับ อืม
ตามตัวข้างบนหน่อยอย่างน้อยส่างเมาหรือยังลงมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
อืม โอ้โฮ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ